สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีอยู่กลางสวนข้าวโพดอีกแล้วครับ
บรรยากาศอึมครึม เอ่อบรรยา
ขึ้นคือฝนสิตกพายุเข้าเมื่อใดบุพี่น้อง
บรรยากาศ ฝนสิตก
ย่าสิพามาหักข้าวโพดครับมื้อนี้ว่าสิเอาให้มันแปรเบิดเลยครับเพราะมันแก่หลายแล้วครับ
มันปล่อยให้มันแก่หลายหมู่บ้านเอาไป ส่งพี่ส่งน้องมื้อนี้ว่าสิลองเอาไปเลาะขายลองเบิ่ง
โอ้คุณย่าสิเป็นแม่ค้าบ่มื้อนี้
จักสิได้ขายบ่ได้ขายดอกพี่น้องเอ้ย
หลังจากแจกพี่น้องแบ่งพี่น้องไปกินแน่แล้วเจ้าของก็กินแน่แล้วครับมื้อนี้สิตัดพากันลองไปขายเบิ่งครับเพื่อได้
บ่ได้ค่าปุ๋ย
พอได้ครับปุ๋ย
มันมันกินบ่ทันมันมัน
กินบ่ทันมันหลายครับ
หลาย
หลาย
ถ้าสิส่งให้พี่น้อง เอฟ ซี มันก็บ่พอสิส่งเพราะว่าคันมันค้างคืนมันก็บ่แซ่บ มันบ่แม่นอั่นมันบ่แม่นส่งฮอดฮอดเลยเนาะ แนวจั่งซี้มันมันค้างคืนบ่เป็นตากิน
เอาเบิดเลยบ่คุณยาย
เอาเบิดนั่นแหล้วอันใดมันแก่เอาเลย
คือคือฝนสิตกก็เอาเอาเนาะ
เอาขี้ฟ้าไหลเรื่อนๆอยู่พี่น้อง
หาครับ นำไปครับพี่น้องว่าสิได้หลายได้น้อยส่ำใดครับ
ฝน ฝนแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอาให้บ่าวน้องบัวเป็นผู้ตัด แม่จะเป็นผู้เก็บ
ส่ำนี้เอาบ่
เอา แต่นั่นแหละเอา
หมดแล้ว
แก่แล้วนั่น ท้องฟ้าอึมครึมสิท่านตัดแล้วบ่ฝนสินำมา เนี่ยมันเขาก็จังอันนั้นขึ้น
เสียวได้เบิดตัวสมมุตินี้
ตัดบ่จำได้ก็ได้ จงไว้พ่อซ้ำ ค่าคืบค่าหยังก็ได้ มันแก่หมดแล้วมัน คนเอาซาโพด
เอาข้าวโพดไปต้มพี่น้อง
ไปต้ม
เอาใส่สอบเลยจังงั้นผมเอาใส่รถมอเตอร์ไซค์เข้าบ้านเลย
มาใส่สอบบ่ติ โอ้ จะฝักใหญ่ๆเด้อพี่น้อง ว่าเขียวคนเขียวห่างๆมาปลูกก็เป็นในดีอยู่ฝักเป็นในก็ได้ ฝักห่างก็ห่าง แต่ว่าสวนไม้นั่นติมันสิได้มันสิงามคือตัวสวนนี้บ่ฝนตกเป็นเดือนแล้วว่าสิ มาเสียหญ้ากับไม่ค่าแตะฝน หญ้าท่วมหมดแล้ว ว่าสิเสียหญ้าปุ๋ยหยอดใส่จักหน่อย เลยบ่คือคือ บางบางต้นมีสามฝักพุ่นเด้ สามฝักก็ตรงหมดทั้งสามฝัก เขียวก็ซ้ำนี่ล่ะพอดี อ่อนเลยก็บ่มีหม้องกิน คือเขาเจ้าเอามาขายให้ยามมื้อเช้า หัดซื้อประจำมันอ่อนโพด เป็นกินแต่ข้าวโพดอ่อนแล้วก็เลยอยากให้มันแก่จักหน่อย
ก็เลยแก้โพดเลย
หึ
ก็เลยแก้โพด
มันก็เลยแก่โพดติอืมอันนี้ก็สามฝักเป็นต้นสามฝักก็มีในเบิดซุฝักนี่ บ่แก่โพดดอกบางอันก็พอดี อืมซ้ำนี่พอดี
บางอันก็จ่งไว้ถ้าต้มเด้
อันไหนมันอ่อนจงไว้แต่ต้ม
เอาไปหลายๆขายบ่ได้เนาะ <laughs> บ่ได้แจกว่ะ
เที่ยวผู้มีผู้ซื้อก็แจกฟรีทนตัว <laughs> แจกพี่น้องหมู่บ้านนี่ก็หลายแล้ว ต้มเหลือหม้อหนึ่งคนละหมู่บ้านนี่ให้แต่ละคนแต่ละเฮือน อืมต้นจังซี่ก็สามฝัก สามฝักก็ตรงเบิดซุฝัก ใส่
ในมันดีอยู่ในมันเต็มดีอยู่
ใส่ปุ๋ยเทื่อเดียวตั้งแต่ปลูก แต่ว่ามันก็อาจสิมีปุ๋ยอั่นมีฝุ่นอยู่มันเป็นสวนผักเก่า ที่เราปลูกกะหล่ำปลูกอิหยังก็ปลูกอยู่นี่ อืม ฝักบ่น้อยเด้ ฝักบักใหญ่ ปลานี่พอดี ปลานั่นจังเด็กแก่จังเลย
อันนี้มันซุ่มปลูกไม้ครับพี่น้อง หญ้าละขึ้นเต็มอยู่บัด
ข้าวฝน
งานใหญ่เลยล่ะ
ว่าฝนงาดสิมันเอาหญ้าให้มันก็บ่งาดจักเทื่อเป็นเดือนแล้วฝนก็ได้ บ่ตกก็บ่ตก บ่ตกก็เป็นเดือนกว่ามันคันได้ตกก็ เร่งเขาเร่งเขาได้ทั้งบ่แห้งทั้งตกคุมื้อ เน็บหลอดๆก็ไว้ต้มเจ้าของมันตัว เดี๋ยวทิ่มก็มีในอยู่ มีต้นบักถั่วดินเหี้ยอยู่ตอนนี้นะมึง ได้ต้มอยู่ปลาไม่ก็ได้
โอ้สิมันในเต็มเบิดเด้นี่
เต็มเบิดนั่นแหละในดีอยู่
เต็มเบิดเด้อครับน้อยๆเท่านี้
ปลาไม่ก็สิได้ต้มย้อนอยู่ดอก ว่าสิเอาปุ๋ยมาหยอดใส่อีกจักหน่อยคัน ฝนก็บ่งานจักเที่ย หญ้าก็ท่วมอยู่นี่แหละ นี่ก็ซุ่มๆอยู่นี่ แต่มันสิตกมันก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
พูนมาแล้ว
แต่ว่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งเทื่อก็บ่มีได้อยู่อยู่เฮา
ทางหนองบัวพุ่นตกแล้วพุ่น
ตกอยู่ทางบ้านเขาเจ้า ทั้งเทื่อว่ายี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตกบักแห้งน้ำท่วมทีบก็มี ต้นก็สามฝัก สามฝักก็มีในเบิดทุกฝัก ซุ่มปลูกข้าวโพดขายแต่กี้เขาเจ้า สิกาต้นละบาทละบาทนี่ แต่ว่าซุมื้อนี้ เขาเจ้าขาย ยี่สิบมัดได้หาโอ้ยี่สิบบาทได้หาฝัก สี่ฝักห้าฝัก เขาเจ้ากาต้นละห้าบาทซุมื้อนี้ สิมีในบ่ อืมก็มีแหน่อยู่ ฝานใส่แกงหน่อไม้ฝานตำใส่แกงหน่อไม้
ลองเพลงฟังนะ
ท่านได้ร้องเพลงจักเพลง ร้องเพลงหยังวะ
มีหนอนมาจ่ออยู่
เหนื่อยอยู่ ลองท่านออก มีอยู่แล้วเนาะมันก็ได้ หัวใจติดดิน
บู๊ยตายอรไทย
สวมกางเกงยีนเก่าๆใส่เสื้อตัวร้อยเก้าเก้า
เสียงสองเสียงสองสอง บู๊ เออ
หอบกระเป๋าใบเดียวติดกาย
เสียงเขาจีฟ้าลิบ
<laughs> กราบลาแม่พ่อ หลังจากเรียนจบม.ปลาย ลาทุ่งดอกคูณสวัย มาอาศัย ใช่
คือเมื่อยแข้งกว่าเก่าเลยได้ยินเสียงร้องเพลงอ่ะ
ร้องบ่จบ <laughs> จำเนื้อเพลงบ่ได้ปานใด
ถือไปได้ปะล่ะ โอ้โห ได้เกือบสองกระสอบครับ เห็ดอยู่หันเด้อไม่ใช่
ใจ อืม ไปเบิดบ่
ไปจับเมา
กล้องให้ถือบ่เนี่ย
สองเสี่ยวไปเลย ถือไปได้ปะ
ไปได้บ่ ใส่มีด
เห็ดอยู่ ไปครับพี่น้องได้เกือบสองกระสอบ หนึ่งผลงานครับพี่น้องได้สองกระสอบครับ อู้โถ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  สองสอบพี่น้อง ต้องฟักหน่อยฟักไง ฟักงามฟักก็งาม ฝนก็ตกครับ ฝนตกเรื่อยๆเกือบเกือบเก็บมาแล้วเก็บแล้วพอดีฝนมา
ไม่ฝากไม่ได้เบิดบ่ล่ะ เจ็ด
ว่าถือสาดไปก็ไปว่างใส่พื้นที่เราแบบโอ้
อ๋อไปว่างอัน มันเป็นกอง
ผู้ใดมา
จะว่าข่อยใส่ซ้ำใดเฮ้ยจังสิพอดี
เจ้าเฮ็ดอันเท่าใด
เศร้า จะว่ามันน้อยบ่
บ่รู้ผมไม่ได้ขายโดนแล้ว
ก็จังว่านั่นล่ะข่อยก็จักว่ากันคิดอยู่นี่ล่ะ
บ่น้อยดอก
หึ
จักฝัก
แต่วันก็มีในบ่ฝักอยู่เด้เก้า
บ่น้อย
เก้าฝัก
บ่น้อย
เนาะก็บ่น้อยเด้เนาะ
เพราะว่าเขาต้มมันกะหาฝัก
เขาต้มหาฝักหั้งเที่ยก็สี่
แม่น
เอาโลดเอาโลดมาเอามาเอาไปต้มเนี่ย
แล้วขี่รถไก่แล้วเห็น
เออ ก็เลยบ่บ่ได้ขอก็เลยบ่ได้บอกว่าติ
เออมาขอสักก้อนจันดอก
เอาเขา คันนั้นสิว่ามาเอาเลยก็สิว่าบ่ได้ขอว่าติเอาโลดมันสิเอาไปหยังมีแต่สิเอาหอบถิ่มมันตัวหอบ
อันแล้วมาเอาหญ้าเจ้า
หอบหอบไว้ถ้าจูดแล้วมาเอาหญ้าก็เห็นอยู่ว่าเป็นหยังดอก
แล้วมาเอาหญ้าเจ้าไปบอกเราว่าเราสันดอกเอาเอา
หึ
เขาโคตร
เอา
เอาแล้ว
เจ้าสิเอาติ
เอาแล้ว
เอาอ่อน เจ้าคือว่ามาเอาตื้มอีกเนี่ย
บ่ บ่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาสิไปหยังนุ่มร้อนนี่
แต่ว่าอันฟักอันฟักฟักแก่กับพ่อกินอยู่ได้นะบาง
ว่าเดี๋ยวเบิ่งเจ้าไปได้ไหนไม่ไปใส่
บ่ได้เห็น ในเขาซื้อ ซื้อในพะยงัดเฮียนพะยงัด
เอาคนขายจังไหน
หึ เอากับถุงละอันมันก็เป็นถุงละ
ถุงหน่อยวะ
หึ
ถุงหน่อยวะ
อันนี้ถุงนี่มันเท่าไหร่ล่ะเก้าสิบห้าให้มันเท่าไหร่
เตี้ย
อืม
บ่แม่นอันปลูกบักทั่วดินบ่เบิดอยู่หั่นสิไปเอาหยังมาปลูกซั่นดอกขอบคุณค่ะ ไปสิบอกแล้วมาเอาเลย
อัน
<laughs> โทษโทษ
<laughs> ฟักอัน ฟักบ่งามก็อันมีในอยู่ดอกเอา
ข่อยว่ามันต้นบ่หลายอั่น
ตื้มอีกจักฝัก
มันต้นบ่หลายแล้วตัดหลายอยู่ตีซั่นดอกโอ้ยกล่องคือเบิ่มอยู่ว่าซั่น
คันมาซื้อกับหมองก็ ให้มันได้จักหม้อหนึ่ง <laughs> จะว่าข่อยเฮ็ดน้อยบ่เอา
บ่บ่ บ่น้อยคันเก้าฟักสิฟักอยู่
เนาะ มันก็
พี่น้อง คุณยายกำลังจัดแจงแต่งของครับ
<laughs> คนบ่เคย
นี่ไปไปเดินไปแล้ว
คนบ่เคยขายของ
มีคนมาแหกมันให้แล้วยี่สิบบาทคนมาขอ ต้นข้าวโพดไป
<laughs> ได้เป็นหม้อหนึ่งพุ่นแล้วยี่สิบบาท <laughs>
คนมาขอต้นข้าวโพดไปให้งัวมาทำครับ เห็นตัดข้าวโพดมาเลยมาขอต้นข้าวโพดไปให้งัว ยี่สิบบาทครับ ยี่สิบบาทพี่น้อง ได้ใช้ฝักครับ
เก้า แต่ว่าบัดเอาใส่ถุงขึ้นเบิ่งคันมันส่งหน่อยก็สิใส่อีกจั่งใดบุ <laughs> ยันบ่ถูกใจเพิ่น
กล่องละยี่สิบตอนนี้ก็ยี่สิบตอนนี้ก็ยี่สิบ
แม่บ่เคยขายเทื่อข้าวโพดเคยขายแต่บักถั่ว บักถั่วบักพริกเคยขายอยู่แต่ว่าข้าวโพดนี่บ่เคยขายจักใส่จั่งใด แต่ว่าคันเว้าเรื่องคันเฮาซื้อกินก็อั่นเขาเจ้าต้มมาแล้วก็ อันถุงละห้าฝักเท่านั้นแหล้วสี่ฝักก็มีฝักใหญ่
ครับยี่สิบบาทบ่
ห้าฝักยี่สิบบาท
อืมไม่ได้ต้มครับ ขายข้าวโพดดิบเลยครับ
ต้มบ่ไหวแล้ว
แล้วก็ยี่สิบกล่องมา
นะจัดเบิ่งกัน
แม่จะเป็นแม่ค้าครับมื้อนี้
ผู้
รอชมบรรยากาศครับ
ผู้ใด ผู้ใดสิพาไปบัดนี้
จักรยานไปขายตัว
<laughs> จักรยานเสียวใส่ใส่แล้วจังสิเบิด
ย่านประจำตำแหน่งก็มีอยู่กับซอยไปด้วย
หอยต้องแต่งไปขายเบิดก็มาเอาใหม่ติ
โอ้ได้สองสอบครับ ว่านก็แจกพี่แจกน้องไปแน่นึงครับผู้ละต้มใหญ่ๆครับ
เหลือมาหนึ่งคนละ
เป็นคุณยายว่าที่ เป็นแม่ค้าครับ จังซี่ก็งามเด้อนี่ กองละยี่สิบครับ
ก็กล่องอันอันงามบ่งามปนกันแน่นั่นล่ะแต่ว่าก็พยายามเอาอันมีในเบิดนั่นล่ะ อันใดบ่มีในก็ออกในน้อยๆก็ถิ่มไว้แต่เจ้าของต้มว่าซั่นตั่ว
เจ้าของสวนกินอันบ่ดีล่ะติ
ของก็กินอันบ่ดี
ดีเอาไปขายติ
อันดีก็ไปขายซั่นตั่ว ก็เป็นจั่งซั้นล่ะธรรมชาติของคน <laughs> มีในอยู่ดอกเนาะจั่งซี้เนาะ เอ้า
โอ้มีสีงามเลยพี่น้องได้เต็มเปี้ยเลยเด้อครับนี่ เก้าฟักยี่สิบบาทครับใหญ่ผสมหน่อย พอซื้อบ่พี่น้อง หรือว่าแพงหรือว่าคุณยายขายแพงหรือว่าคุณยายให้หลายโพด ยายให้พายเซ่โพดหรือว่าพอดีขาย
มันสิขายน้อยแล้วก็ย้านบ่มีผู้ซื้อ <laughs> บ่มีผู้ซื้อก็แก่ขึ้นมาเท่านั้นล่ะ ต้มให้บ่าวหนองบัวกิน
ว่ามื้อคืนเบิดสี่ห้าฟักพุ่นเด้อมื้อคืนนี่
หมดคืน
แซ่บอยู่พันนี่
เนี่ยแซ่บอยู่เดะพันแซ่บอยู่
ข้าวโพดแซ่บอยู่ครับ แต่ว่ามื้อวานอยากเก็บแก่แหน่มื้อนี้พอดีครับเขียวพอดี
สามสี่ อันนี้คือน้อยหลายแถวกัน กาบ่ถูกปานใดดอก อันฟักจั่งซี้ปอกเบิ่งดู ก็ยังเป็นอันคำเบิ่งคือเป็นโวๆหึ
ก็ปอกติล่ะ อันไหนมันโง่ก็อย่าเอาไปใส่ตั่วเอาไว้กินตั่ว
นี่มันมันนั่นนั่นซื่อๆนี่มันคนคำบ่ถูกซื่อๆ มันก็โหวอยู่นั่น ฮะ อันใดเราคำทรงโหวเราก็บ่เอา
มันแต่แน่นๆติ
แน่นๆ
มาตรฐานการขาย
<laughs> อย่าให้ผู้เพิ่นซื้อเพิ่นจมนำก้น ข้าวโพดโหวมาขายเพิ่นสิว่า
เออ
ได้คุ้มค่าน้ำมันรถย้อนบ่น้อเพิ่น <laughs>
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ค่าค่าในกับค่าเฮ็ดเจ้าของกิน
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด ได้พอสามสิบกล่องบ่ สามสิบกล่องกล่องละยี่สิบ คอยรอเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ ไปพาคุณยายออกไปเลาะ ขายในหมู่บ้านครับ
หาแนวมาขายให้ได้บ่เนี่ย ข้าวโพดข้าวโพดมาข้าวโพดไปต้ม
เอาข้าวโพดที่หยัง
เอาข้าวโพดปลูกอยู่รอเฮียนนั่นล่ะมันบ่หลายดอกมันสิได้ขายจักเที่ย
อ๋อคือ
ข้าวโพดหมด